ที่นี่ซื้อเราไม่รับผิดชอบหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเหลือหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าเก้าสิบบาทนะใช้การไม่ได้มีค่าเท่ากับเศษเหล็กนะทุกคนฟังไว้ แล้วศูนย์เขาก็ไม่รับผิดชอบให้มาที่ช็อปช็อปก็ไม่รับผิดชอบทุกคนฟังไว้นะ
นี่ไม่ต้องโวยวายครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบบาท
ต้องโวยวาย
อ้าวลองตีเด็ลองตีเด็ลองเด็
ต้องโวยวายนะฮะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบบาททุกคนฟังไว้นะ
ต้องโวยวายนะฮะ ไม่ต้องโวยวายนะครับ
ทุกคนฟังไว้ไม่ต้องซื้อเหล็กขาดรุ่นนี้ที่ช็อปนี้ใช้งานไม่ได้เลย มีค่าไม่ถึงสองบาทตอนนี้นะคะฟังไว้ทุกคน เรายอมเสียหนึ่งหมื่นห้าพันเราไม่สนใจแล้วทุกคนฟังไว้อย่าซื้อนะรุ่นนี้ เอ เจ็ด ฟังไว้เลย อย่าซื้อเลยเดี๋ยวเราจะไปที่เราเราจะไปที่สำนักงานใหญ่ด้วยฟังไว้อย่าซื้อ ทุกคนฟังไว้นะอย่าซื้อเพราะมันไม่มีความรับผิดชอบ
พี่ไป CsC เลยบริษัท CsC เลยฮะเขาบอกมาไป CsC เลย
กูไม่สนใจกูไม่สนใจกูไม่ไปไหนแล้วเพราะมึงให้กูไปซัมซุงหลายรอบกูก็เคลียร์อะไรไม่ได้แล้วมึงก็เคลียร์อะไรไม่ได้มึงไม่ต้องคุย
ไป CsC ครับ
มีมีความรับผิดชอบแค่นี้แหละไล่กูไปศูนย์อ้อมใหญ่แล้วก็ศูนย์อ้อมใหญ่ก็ไล่มาที่นี่
เขาบอกว่าไปบริษัท CsC ไปเลย
กูไม่สนใจแล้วฟังไว้นะซัมซุง เอ เจ็ด มึงอย่าไปซื้อกัน